The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ กับผมนะครับ ดร.พีรพีรัตน์ ธัญวัฒน์พรกุล กับรายการ The Practical Life นะครับ ทางวิทยุครอบครัวข่าว สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก นะครับ หรือว่าจะรับชมรับฟังกันสดๆ ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage วิทยุครอบครัวข่าว สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับประเด็นวันนี้ที่อยากจะเอามานำเสนอแล้วก็มาพูดคุยกันก็คือ ปัญหาหลังจากการประเมินผลงานปลายปี พอต้นปีก็จะมีเรื่องของโบนัสและการขึ้นเงินเดือน ผลปรากฏว่าน้องๆหลายท่านนะครับ ผลการประเมินของพวกเขาที่เป็นการประเมินประจำปีที่แล้วเนี่ย ไม่เป็น ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง Annual Performance Review นะครับ ภาษาอังกฤษ หรือเราเรียกว่าผลการประเมินผลงานประจำปี พอมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวัง ได้น้อย ได้น้อยมาก หรือไม่ได้เลย ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับพวกเรา เราควรจะทำยังไงดีนะครับ ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าความรู้สึกไม่ว่ามันจะออกมาแย่แค่ไหน มันก็ต้องมีความรู้สึกท้อแท้ผิดหวัง หรืออาจจะไม่พอใจคนที่ประเมินเราเช่นหัวหน้าตามมาแน่นอนครับ แต่ว่าผลลัพธ์มันออกมาแล้วอะฮะ ตรงเนี้ยเราต้อง ต้องคิดก่อนว่าถ้าเราจะ move on ต่อไปเนี่ย เราก็คงต้องมาดูว่าสิ่งที่มันทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากอะไรบ้างนะครับ คือเรื่องราวเรื่องเหล่านี้เนี่ย จริงๆแล้วในทุกๆต้นปีเนี่ย ทางผมเองซึ่งเป็นเจ้าของเพจมนุษย์เงินเดือนพันใหม่เนี่ย ก็จะมีคอมเมนต์ มี inbox ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เข้ามาเยอะนะครับ ซึ่งก็เข้าใจได้ว่ามันรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนั่นแหละ แต่อยากให้มองบางทีมองอีกมุมนึงด้วยเหมือนกัน ก็คือว่า สองปี สามปีที่ผ่านมานะครับ สองปีดีกว่า เข้าปีที่สามแล้ว สถานการณ์บริษัทตอนนี้ก็มีเรื่องผลกระทบจากเรื่องของโควิดเศรษฐกิจด้วย บางครั้งเนี่ย เอ่อ เราอาจจะทำได้ดี แต่ว่ามันก็มีปัญหาว่าบริษัทอาจจะให้เราได้ไม่เต็มที่ เพราะการที่เราทำดีในปีที่ธุรกิจมันแย่ ก็อาจจะไม่ได้โบนัส ไม่ได้เงินเดือนขึ้นเหมือนที่ปกติที่ธุรกิจเป็นก็ได้นะครับ เนี่ยนะฮะ อย่างถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพเนี่ย น้องๆบางท่าน ถ้าทำงานในระดับที่เยี่ยมในช่วงเศรษฐกิจปกติ อาจจะได้โบนัส สองถึงสาม เดือนนะครับ นี่ยกตัวอย่างนะฮะ แต่พอมาทำงานในช่วงที่โควิด ธุรกิจก็ บริษัทก็มีปัญหากระท่อนกระแท่น ทำงานซะสุดยอดเลย ได้ผลงานดีเยี่ยมก็จริง แต่เงินที่เป็นส่วนเม็ดเงินของโบนัสอาจจะเหลือแค่เดือนเดียว ซึ่งเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าบริษัทผลประกอบการมันโดนผลกระทบจากโควิดนะฮะ ต่อให้เรา performance ดีแค่ไหนเม็ดเงินที่ได้อาจจะไม่ ไม่ได้มากอย่างที่เราคิดก็ได้นะครับ นะฮะ เคสต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็มีทั้งคนที่ดี ดีใจเสียใจ คนที่เฉยๆ แต่อยากให้มองอีกมุมหนึ่งเหมือนกันว่าได้มากได้น้อยก็ยังได้เนาะ แต่ก็มีหลายคนที่เขาไม่ได้ อันนี้ก็ ก็อย่ามองแต่ด้านเดียวว่า เฮ้ย เราได้น้อย เราเทียบกับใครอะครับ อย่าไปเทียบกับใครดีกว่า ให้เทียบกับสถานการณ์บริษัทเราด้วย บริบทที่เราอยู่ด้วยนะฮะ อ่ะ เราลองมาเรียนรู้กันดีกว่าว่า วันนี้มันไม่ ไม่ออกมาไม่ดีได้ ไม่ได้ดังใจเรา มันเกิดจากปัญหาอะไรบ้างในปีที่ผ่านมานะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าระบบหรือกระบวนการในการประเมินผลงานเนี่ยของบริษัทของเราเป็นอย่างไรนะฮะ ย้ำเป็นอย่างไร ถ้าเราไม่เข้าใจกระบวนการ มันก็อาจจะแพ้ฟาวได้ ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีแรกนะครับ ถ้าบริษัทของเรามีวิธีการประเมินแบบทำครั้งเดียวนะฮะ คือประเมินครั้งเดียวอะรอบเดียวนะครับ ก่อนที่จะพิจารณาปรับเงินเดือนหรือพิจารณาขึ้นโบนัส ยกตัวอย่างเช่น ถ้า ถ้าบริษัทปีงบประมาณเป็นปีปฏิทินก็คือ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวา แล้วการประเมินผลงานเนี่ยเป็นการทำครั้งเดียวก็คืออาจจะทำสิ้นปี เพื่อประเมินผลงานประจำปี เพื่อจะนำไปสู่การปรับเงินเดือนหรือขึ้นโบนัส อันนี้แบบที่หนึ่งนะ ถ้ากระบวนการบริษัทของพวกเราเป็นแบบนี้ ถือว่าเสี่ยงมากนะครับ ทำไมเสี่ยง เสี่ยงกับใคร เสี่ยงกับตัวเรานี่แหละที่เป็นพนักงาน เพราะว่าอะไร ตัดเกรดครั้งเดียวเลย แล้วเขามากะจะจำไม่ได้ก็ได้คนตัดเกรดเนี่ย หัวหน้าอาจจะจำไม่ได้ คนที่ตัดเกรดเราอาจจะจำไม่ได้ว่าช่วงต้นปี หรือช่วงกลางปี กลางปีที่เราทำอะไรดีๆไว้เนี่ย มากมาย จำไม่ได้ แต่ช่วงปลายปีบังเอิญเราอาจจะแผ่วๆ หรือว่าผลงานอาจจะไม่ค่อยเข้าตาเมื่อเทียบกับคนอื่น นี่แหละ มันถึงไม่ดีตรงนี้ และมันจะออกมาแบบไม่ค่อยยุติธรรมด้วยนะฮะ ผลงานดันไม่เข้าตาช่วงประเมินพอดี จบเหทันที และมันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่รู้ว่าบริษัทใช้วิธีการแบบนี้ หรือว่าหัวหน้าบางคนใช้วิธีการแบบนี้ในการประเมินรอบเดียวปลายปี เช่นเดือนธันวา หรือประเมินรอบเดียวในไตรมาสสุดท้ายของปี พนักงานกลุ่มนี้เข้าใจกติกาเป็นอย่างดี ก็จะรีบทำผลงานอย่างถล่มทลายในช่วงไตรมาสสี่ทันที ผลที่ตามมาก็คือเขาก็จะได้ผลลัพธ์ในเรื่องของการขึ้นเงินเดือน หรือการประเมินในเรื่องของโบนัส มากกว่าน้องๆที่ทำดีมาตั้งแต่ไตรมาสหนึ่ง ไตรมาสสอง ไตรมาสสาม แต่อาจจะมาแผ่วปลายตอนไตรมาสสี่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่อาจจะไม่ได้หมายความว่าทุกบริษัทเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าอยากจะยกกรณีตัวอย่างให้เห็นว่า ถ้าเป็นการประเมินครั้งเดียวเราต้องระมัดระวัง ทางแก้ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในบริษัทที่มีระบบการประเมินเพียงแค่ครั้งเดียว ทางแก้มีครับ เราก็ต้องทำสรุปผลงานของตัวเราเองเป็นรายเดือนหรือรายไตรมาสก็ได้นะครับ สรุปผลงานเจ๋งๆเด่นๆของเราเนี่ยเก็บไว้เลย ไม่ใช่เก็บไว้อย่างเดียวนะครับ ช่วงไตรมาสนั้นสรุปแล้วก็ต้องส่งให้เจ้านายด้วยนะครับ แต่ตอนไตรมาสสี่รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นช่วงโค้งสุดท้ายในการประเมินผลงานนะครับ เราก็ต้องเอาผลงานของทั้งไตรมาสหนึ่ง สอง สาม กลับมาให้เจ้านายได้เห็นได้ผ่านตาอีกนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของ report หรือว่าจะเป็นการเข้าไปคุยเพื่ออัปเดตก็ได้ หรือจะดีกว่านั้นก็คือทั้ง report ทั้งการอัปเดตด้วยตัวเราเองด้วย แบบนี้ก็จะป้องกันอาการถูกเทนะครับ เพราะว่าทำไม่ดีช่วงช่วงปลายปีเนี่ยได้ด้วยเช่นเดียวกัน ยกเว้นแต่ว่าถ้าเจ้านายของเราหรือหัวหน้าของเรามีอคติ อันนี้ก็ว่ากันไปตามนั้นนะฮะ บางทีผลงานดีแต่ไม่ไม่ใช่เป็นคนที่อยู่ในสายตา บางทีก็อยู่ยากเหมือนกันนะครับ กรณีที่สองนะฮะ หากบริษัทมีการประเมินแบบหลายครั้ง อันนี้เช่นทำทุกหกเดือน หรือทำทุกๆไตรมาสทุกสามเดือน มีมีหลายที่ครับ รีวิวกันเป็นไตรมาส รีวิวกันเป็นครึ่งปีนะครับ อันนี้ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าจะเป็นโอกาสดีที่ทั้งหัวหน้าและตัวพนักงานอย่างเราเนี่ย จะได้รับรู้ผลงานของเรา จะได้รับรู้มุมมองของหัวหน้า จะได้ feedback จากหัวหน้า แล้วเราก็จะได้ feedback ให้หัวหน้าฟังด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจุดไหนที่เราต้องแก้ไข อะไรที่เราต้องปรับปรุงนะครับ ทั้งตัวหัวหน้ากับเราเนี่ยก็จะได้มีโอกาสคุยกัน ปรับความเข้าใจกันด้วย จูนกันด้วยนะฮะ เรื่องผลงานเนี่ย บางทีสำหรับหัวหน้าเนี่ย ถ้ามันไม่มีโอกาสได้คุยกับพนักงานในใน session ลักษณะนี้เขาก็อาจจะลืมเขาอาจจะจำไม่ได้นะครับ เราก็ถือว่าต้องโปรโมทอะ ต้องยอมที่จะเส้นบางๆระหว่าง เอ้ย มันจะเป็นการโม้ไปหรือเปล่า มันจะเป็นการเอ่อประจบไหม อย่าไปคิดอย่างนั้นครับ ถ้าเรามีผลงานต้องบอกครับ มันเป็นโอกาสของเรา ถ้าเรายิ่งเรามีโอกาสได้คุยกับหัวหน้าสองต่อสองนะครับ แล้วก็ไม่ใช่โม้เรื่องศักยภาพหรือผลงานอย่างเดียว เราก็ต้อง feedback ด้วยเนาะว่าอะไรบ้างที่เราอยากให้หัวหน้าช่วยแนะนำหรืออะไรบ้างที่เราอยากจะให้หัวหน้าช่วยต้องบอกเขาไปนะครับ ขอคำแนะนำต่างๆ แล้วก็นำเสนอไอเดียใหม่ๆ ที่เราอยากเสนอก็ได้เช่นเดียวกัน อย่าไปในรูปแบบที่เอ่อเน้นแต่การพูดที่เราได้ประโยชน์อย่างเดียวนะครับ ก็ต้องมองในมุมที่หัวหน้าซึ่งเป็นผู้ประเมินเราเนี่ยบางทีเราก็ต้องมีไอเดียให้เขาด้วยนะครับ แลกเปลี่ยนกันไปนะฮะ ถ้าเป็นการประเมินแบบที่สองนะครับ ซึ่งเป็นการประเมินแบบที่มีทำหลายๆครั้งเนี่ย มักจะไม่เกิดอาการพลิกล็อกนะฮะ คือ แม่มันก็จะได้ซ้ำสี่รอบอะ เจอกันทุกไตรมาส ย้ำตอกย้ำผลงาน ตอกย้ำสิ่งที่หัวหน้าให้เราปรับปรุง เราก็ปรับปรุงตามนั้นนะครับ มันก็จะป้องกันอาการพลิกล็อกก็คือหรือว่าผลการประเมินไม่เป็นไปตามที่หวังแบบสุดโต่งนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องราวเหล่านี้มันก็ไม่ได้จบแบบ happy ending นะฮะ ต่อให้บริษัทมีกระบวนการประเมินผลงานดีอย่างไร แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีปัญหาตามมานะครับ เพราะว่ากระบวนการหรือ process มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่คนประเมินนี่แหละ ที่จะทำตามกระบวนการหรือ process หรือเปล่านะครับ กรณีที่สามนะฮะ ปัญหาของการประเมิน ที่ออกมาไม่เป็นใจเนี่ย กรณีนี้น่าจะเกิดจาก คนที่ประเมินเราหรือตัวหัวหน้านั่นเอง ในกรณีนี้ขอใช้คำว่าหัวหน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่า คนที่ประเมินโดยตรงน่าจะเป็นหัวหน้าเป็นหลัก แต่อาจจะมีน้องๆบางท่านหรือบางกลุ่ม ที่ทำงานในองค์กรที่เราเรียกว่าเป็น Matrix Organization ก็คือมีเจ้านายสายตรง แล้วก็มีเจ้านายสายสายข้างๆด้วย หรือว่าอาจจะมีการประเมินจาก หน่วยงานอื่น หรืออาจจะเอาผลลัพธ์จากลูกค้ามาร่วมประเมินด้วย อันนี้ก็จะมีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะ ไม่ว่าการประเมินจะเป็นรูปแบบไหนหัวหน้าก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งที่ชี้เป็นชี้ตายว่าเราจะได้โบนัสประมาณไหน เงินเดือนจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเรามีความกำกวมไม่ชัดเจนตั้งแต่แรก หรือหัวหน้าก็ไม่ชัดเจนกับเราเนี่ย แล้วก็หัวหน้าไม่เคยเปิดโอกาส ให้มี session ที่พนักงานอย่างเราเนี่ยได้พูดคุยได้นำเสนอผลงาน หรือหัวหน้าเนี่ยไม่เคย feedback อะไรให้กับเราเลยว่าเราต้องปรับปรุงเรื่องอะไรบ้างนะครับ โอกาสที่จะเจอหายนะ กับปัญหาผลการประเมินไม่เป็นใจเนี่ย ด้วยการถูกประเมิน ด้วยใช้เกรดที่มาจากความรู้สึกมีจะมีสูงมากนะครับ แล้วก็โอกาสที่เราจะต้องเจอกับอคติ ที่ อาจจะมาจากหัวหน้า ซึ่งหัวหน้าอาจจะไม่ได้มีอคติกับเราโดยตรง แต่ไม่รู้ว่าเราทำอะไร หรือเข้าใจบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวเราผิด หรือไปได้ข้อมูลผิดๆจากคนอื่นที่เกี่ยวกับตัวเรา อันนี้แหละ เรียกว่า เรียบร้อยเลยนะฮะ เพราะยิ่งเขาไม่มีโอกาสให้เราอธิบายด้วย ไม่มีโอกาสให้เราได้พูดคุยด้วย ก็เรียกได้เลยว่า จบแบบ พิสูจน์ทราบไม่ได้ว่า ปัญหาอยู่ตรงไหนนะครับ รู้อย่างเดียวว่าเข้าใจเราผิดแน่นอนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาได้ แต่กรณีที่สามจะบอกว่าไม่มีวิธีแก้ก็ไม่ไม่เชิงนะครับ ถ้าหัวหน้าไม่ได้มีอคติกับเราแบบฝังรากลึกเนี่ย บางทีเราก็ต้อง เดินเข้าหา อธิบาย พูดคุยกันสักนิดครับ ปรับความเข้าใจกัน ถ้าที่ทำงานปัจจุบันเรายังถือว่าโอเคอยู่ แล้วเรื่องนี้เรามองว่ามันจำเป็นต้องแก้ไข เราก็จำเป็นจะต้องเดินเข้าหาหัวหน้านะครับ เพราะคิดว่าถ้ารอให้หัวหน้าเดินเข้าหามันคงเป็นไปไม่ได้นะฮะ กรณีที่สี่นะครับ เป็นกรณีที่แหมโทษคนอื่นมาเยอะแล้ว กรณีนี้ขอต้องกลับมาดอกกลับมามอง กลับมาดูที่ตัวเราเองด้วย ปัญหาของกรณีที่สี่ก็คือเกิดจากตัวเราเองหรือตัวพนักงานเองนี่แหละ ซึ่งบางทีมันก็มีหลายจุดนะครับ หลายประเด็นที่ตัวเราเองเนี่ยก่อให้เกิดปัญหา ซึ่งส่งผลกับการวัดผลประเมินผลตัวเราทำให้ผลงานประเมินออกมาไม่เป็นตามที่เราหวัง เช่น classic case นะครับ เราทำงานไปโดยไม่รู้เลยว่าหัวหน้าเขาใช้ปัจจัยอะไรในการวัดผลงานของเรา หรือทำงานไปโดยไม่รู้เลยว่าเป้าหมายที่เขาวางให้เราทำต้องมีอะไรบ้าง อันเนี้ยทำงานแบบไม่มี จี พี เอส หรือทำงานแบบมี จี พี เอส แต่ จี พี เอส ตัวนั้นน่ะไม่ใช่เป็น จี พี เอส ที่ถูกกำหนดโดยหัวหน้าหรือองค์กร มีเยอะครับ น้องๆหลายๆคนทักทึกทักเข้ามาเองว่าเนี่ยต้องทำเรื่องนี้ต้องทำเรื่องนั้น เรื่องนี้ด่วนกว่าเรื่องนั้นเรื่องนั้นสำคัญกว่าเรื่องนี้ แล้วก็หลีกเลี่ยงที่จะคุยกับหัวหน้า หลีกเลี่ยงที่จะเอ่อมีเข้าไปถามตรงๆในเรื่องที่ตัวเองไม่ไม่ไม่มั่นใจหรือไม่เคลียร์นะครับ พออะไรที่ไม่มั่นใจอะไรที่ไม่เคลียร์ไม่ถามมันก็ยิ่ง unclear ความ unclear หรือไม่เคลียร์ก็จะเกิดขึ้นในกระบวนการทั้งในความคิดทำอะไรไปก็อาจจะไม่ถูกใจก็ได้ทำอะไรไปก็อาจจะผิดพลาดได้เยอะนะครับ เนี่ยมันก็คือเกิดความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าเราเองไม่ได้ทำตามเป้าหมายที่เขาวางไว้นะฮะ ซึ่งบางอย่างน้องๆหลายคนก็ทำได้ดีนะฮะ แต่ได้ดีในเรื่องนั้น แต่มันไม่ตรงใจในเรื่องที่เขาให้ทำไงนะฮะ ดังนั้นเรื่องเป้าหมายนะครับ มันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าเป้าเป้าหมายที่เขาให้เราทำเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เขาประเมินหลัก ใช้ประเมินเราเป็นหลักเนาะ ดังนั้นพนักงานอย่างเราต้องได้รับความเคลียร์ให้มากที่สุด ต้องรู้ให้ชัดเจนนะฮะว่าหัวหน้าใช้หลักการอะไรนะฮะ อย่าใช้หลักกูนะฮะ ถ้าเราใช้หลักกูเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับหลักของหัวหน้าก็ได้นะครับ แล้วเรายิ่งเราทำความเข้าใจกับหัวหน้า หลักการเขาคืออะไร ถ้าเราทำได้แค่ไหนหรือติดอะไรเนี่ยจะได้เคลียร์ตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกอย่ารอให้หัวหน้ามาหานะครับ วันที่เขามาหาเรามันอาจจะเป็นวันที่เราอยู่ไม่ได้แล้วก็ได้ หรือไม่ได้ไม่ได้เป็นที่ต้องการแล้วก็ได้ เราต้องรักษาผลประโยชน์ตัวเองนะครับ ถ้ายิ่งเกิดปัญหาอย่างนี้ การรักษาผลประโยชน์ตัวเองที่ดีที่สุดก็คือ ผลประเมินไม่เป็นใจก็ต้องเข้าไปคุยกับเขาครับ ถ้ามันเป็นปัญหาเกิดจากเรา เราก็ยอมรับปรับปรุงแล้วก็แก้ไขเท่านั้นเองฮะนะครับ อย่าไปทึกทัก อย่าไปแก้ตัวนะครับ ว่าเราทำงานดีมีผลงาน แต่ทำไมเขาไม่ให้ตามที่เราควรจะต้องได้ เพราะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นไปแล้ว มันถูกตัดสินไปแล้ว เราควรจะ move forward ดีกว่าว่า เพราะอะไรที่เราไม่ได้ แล้วเราจะทำอย่างไรที่จะทำให้เราได้ในปีถัดไป เพราะอะไรนี่ให้รู้ไม่ได้ให้มาตอกย้ำนะ ให้รู้และจะปรับปรุงเรื่องนี้ยังไงให้เขาแนะนำดีกว่านะครับ ให้เจ้านายแนะนำนะฮะ จะได้ทำงานตรงใจแล้วก็ตรงจุดไปเลยนะครับ การขอคำแนะนำหาเวลาว่างบ้างนะครับ ไปขอความช่วยเหลือหัวหน้านี่เป็นสิ่งที่ต้องทำนะฮะ หลายคนชอบมองว่า เฮ้ยมันไม่จำเป็นอ่ะ เพราะว่า เออ ไม่อยากคุยอะไรเงี้ย เลี่ยงอย่างนั้น แต่อย่า อย่าไปคิดอย่างนั้นครับ อย่าไปคิดอย่างนั้น หัวหน้าคง ผมว่าหัวหน้าทุกคนคงไม่ได้ เอ่อ ใจไม้ไส้ระกำนะครับ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะต้องดูงานหลายอย่าง อาจจะไม่มีเวลาให้กับลูกน้องทุกคน ที่จะไปเข้าหาลูกน้องทุกคน ดังนั้นเป็นโอกาสของเรามากกว่า ที่เราต้องหาโอกาสเข้ามาหาหัวหน้านะครับ นะครับ มั่นใจสักนิดนึงฮะ ไปขอความเห็นเขาบ้าง แล้วก็อย่าไปมองว่าการขอความช่วยเหลือหรือคำแนะนำเป็นเรื่องของการเปิดเผยความไม่มีความสามารถของเรา คือเราอาจจะไม่ได้เก่งทุกเรื่องนั่นแหละ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าไม่เก่งทุกเรื่องแล้วหัวหน้ารู้แล้วหัวหน้าจะ เอ่อ ไม่ชอบเราหรือจะหาทางแกล้งเราไม่ เราต้องบอกเขาเราไม่เก่งแต่เราอยากจะพัฒนา ก็ขอคำแนะนำเขาเท่านั้นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดเราได้รับคำแนะนำที่ถูกต้อง เอ่อ เราก็จะพัฒนาเรื่องที่เราไม่เก่งได้เร็วขึ้น ความผิดพลาดในงานก็จะน้อยลงตามไปด้วยนะฮะ เก่งไวขึ้นด้วย เอาง่ายๆนะครับ แล้วก็อาจจะได้ใจหัวหน้าตามไปด้วยนะฮะ เขาจะได้รู้ว่าเราอ่ะติดอะไร เขาจะได้รู้ว่าเราต้องการอะไร รู้จักตัวตนเรามากขึ้น เราจะได้เข้าใจหัวหน้าและทำงานกับเขาได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกันนะฮะ คือแต่ก็มีบางประเด็นอีก น้องๆบางคนบอก โอ้หัวหน้าหนูก็ไม่เก่ง หนูไม่เก่งหัวหน้าก็ไม่เก่ง ก็ไม่เป็นไร ก็หัวหน้าก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องเหมือนกับเรานั่นแหละ แต่ถ้าเขาสามารถแนะนำคนอื่นที่จะมาสอนเราได้ ที่จะมาช่วยเราได้ ช่วยแนะนำเราได้ ก็โอเคไหมนะครับ ดังนั้นอย่าเพิ่งไปทึกทักตัดสินว่าหัวหน้าไม่เก่งแล้วเขาจะไม่มีความสามารถในการหาคนมาช่วยเรานะครับ คือคนไม่เก่ง แต่ถ้าเขามีความสามารถในการหาคนเก่งมาช่วยเราได้ อันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ดังนั้นถ้ายังไม่ลองขอความช่วยเหลือ อย่าตัดสินว่าหัวหน้าเป็นคนไม่ดีนะฮะ ให้ลองแล้ว แล้วไม่ดีจริงๆ เออ แล้วค่อยมาว่ากันนะครับ สุดท้ายเนี่ย อยากจะฝากเหมือนกันนะครับ ทุกๆกรณีไม่ว่าจะเกิด เกิดอะไรขึ้นก็แล้ว แต่ไม่ว่าเราจะอยู่ในกรณีไหนในปีที่แล้วนะครับ ปีใหม่นี้นะฮะ ต้องเปลี่ยนวิธีการกันใหม่ละ ต้องเปลี่ยนวิธีคิดกันใหม่ด้วยนะครับ เริ่มต้นกันใหม่นะฮะ อย่าให้ผลการประเมินออกมาแบบปีที่แล้ว เพราะมันออกมาแล้ว มันก็สายไปแล้วนะครับ เราไม่มีโอกาสไปอธิบายไปแก้ไขนะฮะ ไม่มีโอกาสไปปรับปรุง เราต้อง proactive มากขึ้นในปีนี้ นี่เราเข้าเดือนกุมภาแล้วใช่ไหมครับ เรายังมีโอกาสนะ บทเรียนราคาแพงเกิดขึ้นมาแล้วในปีที่แล้ว งั้นปีนี้อย่าให้เกิดซ้ำนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ต้องเอาวิธีใหม่ วิธีเดิมมันไม่ work แล้วนี่นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ หัวหน้าเขาไม่ได้มีแค่เราเป็นลูกน้องคนเดียวนะฮะ อย่างเงียบ อย่าให้รอถึงนาทีสุดท้าย ผลงานที่เราทำเขาต้องได้รับการรับรู้อย่างต่อเนื่อง ว่าเราทำอะไร และอะไรที่เราต้องการให้หัวหน้าแนะนำหรือช่วยตรงไหนก็ต้องบอกเขานะครับ ปีที่แล้วผลลัพธ์ไม่ดี ปีนี้ต้องยิ่งใกล้ชิดหัวหน้ามากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่ารับไม่ได้ท้อแท้ใจรู้นะ มันโกรธน้อยใจ อันตรายนะครับ ถ้ายังตัดอารมณ์นี้ออกไปไม่ได้ เพราะถ้าเราโกรธน้อยใจไม่พอใจเนี่ย เราก็จะไม่ไม่มีพลังใจในการทำงานที่นี่ต่อไป ผลลงเอยก็คือก็จะกลายเป็นคนแค่ทำงานไปวันๆพอผ่าน ซึ่งพอเป็นอาการอย่างนี้หัวหน้าก็เห็นอยู่ดี ยิ่งทำให้เขาดูเราเนี่ยยิ่งแย่เข้าไปอีกนะ ภาพลักษณ์เรายิ่งแย่ลง อย่าเอา อย่าทำอย่างนั้น ตัดไปมันจบแล้วนะครับ ต้องต้องหาจุดที่เราต้องแก้ไขจริงๆ ต้องหาจุดที่เราต้องพัฒนาจริงๆ จะได้ทำให้มันดีกว่าเดิมในปีนี้นะครับ อคติมันไม่มีประโยชน์นะฮะ ยิ่งผลลัพธ์ไม่ดีแล้วไปอคติกับหัวหน้าเนี่ย มันก็ end game มันก็ไปต่อที่นี่ไม่ได้อยู่แล้วแหละ ยิ่งยิ่งเป็นอย่างนั้นยิ่งแย่ มันแย่กับตัวเราเองด้วย งั้นหมุนใหม่ไปอีกมุมนึงแล้วกันว่า เราจะไม่เป็นแบบเดิมอีกต่อไปแล้ว และเราจะเป็นแบบไหนดีเพื่อจะไม่เป็นแบบเดิมนะครับ หันมาดูตัวเองดีกว่านะครับ หาจุดที่ต้องแก้ไขปรับปรุงนะครับ ทักษะใหม่ๆก็ต้องเพิ่มเข้าไปนะฮะ เพราะปีที่ผ่านมามันอาจจะมีหลายอย่างที่เกิดความเสี่ยงในอาชีพเราก็ได้ หรือในตำแหน่งเราก็ได้ ทัศนคติที่ดียังมีประโยชน์เสมอ มาตรฐานของการทำงานมันก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับ ความเป็นมืออาชีพมันต้องมีสูงขึ้นทุกปีนะฮะ เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นเกราะป้องกันตัวเราเหมือนกันในในอนาคตนะฮะ ผมก็สุดท้ายก็อยากให้คิดให้ไกลๆนะครับ ความผิดหวังจากการประเมินครั้งนี้มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตการทำงาน แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องจบอนาคตตัวเองกับที่ทำงานปัจจุบันด้วยเรื่องที่ผลลัพธ์ประเมินออกมาไม่ดีเพียงแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ หรือจะหลายครั้งก็แล้วแต่ เพราะเราอ่ะดันทำตัวเองหรือเปล่า หรือว่าเราไม่เข้าใจการประเมินหรือเปล่า อันนี้กลับไปทบทวนสิ่งที่ได้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ คืออยากให้เปลี่ยนมุมมองจริงๆ ไม่งั้นเนี่ย ต่อให้เราย้ายที่ทำงาน ถ้าเรายังเป็นคนเดิม นิสัยเดิม คิดแบบเดิม มันก็จะเจอปัญหาแบบนี้เรื่อยไปนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกเรื่องนึงนะครับ นี่เป็นข้อเท็จจริงนะฮะ ที่ทำงานที่นี่หรือที่เราทำอยู่เนี่ย หรือที่ถัดไปก็แล้วแต่ มันไม่มีทางเป็นที่ทำงานสุดท้ายอยู่แล้วนะครับ ผมอยากให้พวกเราเนี่ยอย่างน้อยนะฮะ ให้มองความผิดพลาดเป็นโอกาสในการปรับปรุงดีกว่า หรือเราเรียกว่ามี growth mindset เนาะ ให้ตัวเองคิดว่าวันนี้ผิดก็ดีแล้ว ที่เรารู้ว่ามันผิด แล้วพรุ่งนี้จะทำยังไงให้มันไม่ผิดซ้ำอีก ตรรกะแบบนี้ง่ายๆ นี่คือการสร้าง growth mindset เพื่อการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า continuous improvement นะครับ และก็การทำแบบนี้ผลพลอยได้ที่ตามมา มันจะแสดงออกให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพของเราด้วย ทั้งกับหัวหน้าเอง แล้วก็รวมไปถึงเพื่อนร่วมงาน หรืออาจจะลามไปถึง ลูกค้าหรือหน่วยงานอื่นที่ทำงานกับเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าน้อยเนื้อต่ำใจนะครับว่าที่ทำงานหนักมาตลอดทั้งชีวิต ทำไมไม่มีใครเห็นคุณค่าในตัวเรา ก็ต้องกลับไปดูอีกเหมือนกันว่าที่เขาไม่เห็นคุณค่าเพราะมันทำมา หรือเราทำไปทำในอดีตเนี่ยมันมันไม่มีความชัดเจนให้คนอื่นเห็นหรือเปล่า หรือคุณค่าที่เขามองเราอ่ะเขาไม่ได้มองในสิ่งที่เราทำหรือเราทำไม่ไม่ถูกจุดหรือเปล่า กับที่องค์กรหรือกับที่ หัวหน้าหรือผู้บริหารต้องการ หรือแม้กระทั่งลูกค้าต้องการ คือทุกคนอ่ะคุณค่ามันอยู่ที่ว่าเราทำคุณค่าตรงนั้นน่ะ ตรงกับ ที่เขาคาดหวังและตรงกับที่เขาอยากได้หรือเปล่า บางทีเรามีคุณค่าในเรื่องอื่นแต่เรื่องนั้นมันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์กับองค์กรในวันนี้ ก็ไม่ได้จำเป็นที่ต้องมาน้อยเนื้อต่ำใจอย่างน้อยแล้วก็มีคุณค่าอีกด้านหนึ่งแล้วแหละก็กลับมาหา จุดที่เราบกพร่องแล้วก็กลับมาเปลี่ยนให้มันเป็นคุณค่าที่เราส่งมอบให้คนรอบตัวได้เห็นดีกว่านะครับ ก็วันนี้ก็จะฝากไว้ประมาณนี้นะฮะ ก็ผลลัพธ์ของการประเมินมันไม่ใช่จุดจบของชีวิตอะ เราจะมีโอกาส แก้ไข ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง และก็ดีขึ้นได้อีก มากกว่านี้เสมอครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะฮะให้สามารถลุกขึ้นมา เป็นคนใหม่ แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ก่อนเพื่อจะได้มีโอกาสมากกว่านะครับ ก็สำหรับคนที่รับชมรับฟังนะครับหรือว่าติดตามผ่านช่องทางไม่ว่าจะเป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก หรือว่า เอ่อ Facebook Fanpage วิทยุครอบครัวข่าวสท เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก ถ้าอยากจะพูดคุยกับผมนะครับหรือมีคำถาม อยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ สามารถเข้าไปที่เพจมนุษย์เงินเดือนพันใหม่นะครับเพื่อเอ่อ ส่งคำถามมาทาง inbox ของเพจก็ได้นะครับหรือจะแวะไปที่เว็บไซต์ the practical dot co ก็ได้ที่นั่นก็จะเป็นแหล่งรวบรวม หลายเรื่องนะครับที่เกี่ยวข้องกับคนทำงานรวบรวมไว้เป็นหมวดหมู่นะฮะก็สามารถไปค้นหา เรื่องราวที่เราอยากได้คำตอบกันได้นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะผมดร.พีและพีรัตน์ธัญวัฒน์พรกุลก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันศุกร์หน้านะครับเดี๋ยวจะหาประเด็นอะไรมาพูดคุยกันก็ติดตามกันอีกทีแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ
The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก